สวัสดีครับทุกคนผมมอนนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเข้าดาวน์ปีใหม่ของปี 2563 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ก็เที่ยงคืนเนี่ยก็จะเป็น วันที่ 1 มกรานะครับ 2564 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเข้าดาวน์กับทางครอบครัวนะครับ ครอบครัวผมนี่แหละ ตอนนี้ผมมาเปิดคลิปในบ้านนะครับ นี่อันนี้เป็นบ้านชั้นล่างของผมนะครับ แล้วก็คนอื่นเนี่ยก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ งั้นไปดูบรรยากาศข้างนอกกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับกำลังหาอะไรทำหรือว่าทานกับข้าวอะไรไปดูกันได้เลยครับ
บ่ขวางแล้วล่ะ มันเป็นน้ำหมอกว่าสิเอาเขาอีหลีล่ะ
หัวยกมือขึ้นหน่อย จะพาไปเสม็ดกินของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อย
คือปลาตัวนี้ยาว
เอาละครับเมื่อกี้นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในข้างนอกนะครับ ตอนนี้มันมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้แสงไฟนะครับ คนอื่นเขาจะอยู่เยอะนะครับ แล้วผมอยู่ห่างๆนะครับ มันจะมืดๆหน่อยอันนั้นข้างหลัง เห็นไหม อันนั้นจะเป็นข้างหลังนะครับแล้วแบบว่าเราต้องอยู่ห่างๆก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับ น่าจะมีของกินเยอะมากเลยนะ ที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยโอ้ของกินเนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ บรรยากาศตอนนี้คือหนาวมากเลยเนี่ย ผมใส่เสื้อกันหนาวด้วย บรรยากาศหนาวเย็นมากเลยช่วงนี้นะ น่าจะตอนดึกๆนั่นแหละถึงจะแบบขนลุกเลยอะ <laughs> อากาศหนาวนะไม่ใช่แบบมีอะไรที่น่ากลัวนะ
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็หาอะไรกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพัก หาเดินเล่นแถวๆนี้นะ ตอนนี้ พระจันทร์สวยมากเลยเห็นไหม แต่แสงเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผมอยู่ห่างกับทุกคนนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ พี่สาวกำลังร้องเพลงอยู่นั่นเองนะ นี่เห็นไหม พระจันทร์สวยมากเลย แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะคือแบบเย็นมาก หนาวมากเลย เพราะว่า ปกติอะผมก็ไม่ค่อยชอบหน้าหนาวอยู่แล้วอะหน้าหนาวแล้วแบบ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าแบบมันทำให้ผมทำอะไรที่แบบ มันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไรนะในช่วงฤดูนี้อะเอาละครับนั้นผมขออนุญาตไปร้องเพลงกับพี่ๆเขาก่อนนะครับ ไว้วันนี้น่ะมันมีไฮไลท์ในช่วงตอน 5 ทุ่มกว่าๆใกล้เกือบเกือบๆเที่ยงคืนอาจจะมีไฮไลท์สำหรับคืนนี้นะครับ ในช่วง ปีใหม่ของปีนี้นะครับ งั้นเราไปเจอกันในช่วงเวลาตอนนั้นกันเลยดีกว่านะครับ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับก็จะทำการจุดพลุแล้วนะครับ นี่เสียงเขาเริ่มจุดกันแล้ว นี่ดอกนี้ใหญ่มากเลย
ดูทางนี้ด้วยเนี่ย มาทางนี้ด้วยเนี่ย
เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปดอกไม้ไฟสวยหรือเปล่าครับ สวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับ เข้าปี 2564 แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆในปีนี้ด้วยนะครับ สำหรับผมนะผมก็อยากขอให้ปีหน้าเนี่ยมียอด sub สูงๆนะ เอายอด sub เนี่ยถึงแสนไวๆก็แล้วกันนะ แล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละ ง่วงแล้ว ตอนนี้คือหนาวมากเลยครับทุกคน ตอนนี้อากาศประมาณ 16 องศาได้นะ ตอนที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยคือ 16 องศาเลย ซึ่งตอนเช้าเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเหลือประมาณ 14ถึง13นี่แหละ 13 14 องศานี่แหละคือหนาวมากเลยแหละนั้นผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่